สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ให้เรามาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ 21 ถึงวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2023 นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เปิดมาวันจันทร์นะครับ ราคาทองคำก็อยู่ในโซนนี้ วันอังคารก็มีการปรับฐาน แล้วก็สวิงในช่วงวันอังคารกับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมาช่วงเวลา 1 ทุ่มนะครับ เป็นเรื่องของ ตัวเลข core retail แล้วก็ retail นะครับ แล้ว มีตัวเลข state manufacturing index ที่ออกมาก็คละเข้าไป แต่ส่วนใหญ่ตลาดน่าจะมองในส่วนของตัวเลข core retail นะครับ ตัวเลขที่ออกมาดูดีทำให้ค่าเงินดอลลาร์ครับออกมาทางแข็งค่า แล้ววันพุธ sideway ก็ไม่มีอะไร หลังจากนั้นก็วันพฤหัสในช่วงตีหนึ่งก็มี FOMC Meeting Minute นะครับออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น unemployment claim ครับทำให้ราคาทองก็สวิงในช่วงวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรก็ยัง sideway แต่เป็นการ sideway ที่เทรดใต้แนวรับสำคัญ 1893 นะครับ ก่อนจะปิดราคาที่ 1889 ในวันศุกร์คืนวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์นี้นะครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็ประมาณนี้ครับ ให้เรามาดูภาพใหญ่ก่อนนะครับในกราฟ Day มาดูว่าทองคำอยู่ในราคาไหนจากภาพที่เราดูกันมาตลอดนะครับ หลังจากที่เราเห็นว่าทองคำได้หลุดแนวรับที่เป็น trend line เส้นนี้ลงมานะครับ เราก็เห็นว่าทองคำก็สวิงอยู่ใน channel สีเหลืองนี้ครับ แล้วมีการเบรกขึ้นไป แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีการหลุดแนวรับสำคัญ 1932 แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าทองคำจะใช้แนวรับไม่ว่าจะเป็น Channel สีเหลืองที่เป็นแนวรับหรือแนวรับที่เคยแจ้งไว้นะครับ มี 2 เส้นตรงนี้ 1909 หรือ 1902 นะครับ ทองคำไม่ได้ใช้ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ อาจจะใช้การเทรดแค่ swing trade เล็กๆครับ แต่ก็ไม่เป็นจุดสำคัญอะไรนะครับ ก่อนที่จะหลุดลงไปจนถึงแนวรับโซนนี้ครับ 1893 แล้วก็หลุดลงไปแบบไม่มีเยื่อใยครับ ยังเป็นการลงต่อของราคาทองคำนะครับ ปรับฐานลงต่อในแนวโน้มขาลงแบบต่อเนื่องแบบแรลลี่เลยนะครับ ก็มีการสวิงขึ้นไปแบบน้อยมาก ดังนั้นจากกราฟที่เราเห็นนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเห็น Channel สีฟ้าครามนี้ไหมครับ ก็ใช้เส้นนี้นะครับ เป็นการตี Channel ใหม่แล้วก็ remove ตัวเส้น Channel สีเหลืองเดิมนะครับออกไป เราก็จะได้ภาพใหม่ภาพนี้นะครับ เนื่องจากว่าจุดที่ราคาทองคำหลุดนะครับ จุดนี้ในตอนแรกเราก็ยังมองว่าเป็นการหลุดแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ในโซนนี้ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเรากำลังมองว่าราคาทองคำกำลังปรับตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงดังนั้น การปรับตัวของเขาสามารถที่จะลงมาถึงแนวรับ 1860 หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ถ้าหลุด 1860 ก็มีโอกาสที่ลงมาทดสอบที่แนวรับโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือ 1807 หรือ 1800 นะครับ แนวรับด้านจิตวิทยานะครับตราบเท่าที่ราคาทองคำยังเทรดใต้ 1932 อยู่เรายังเน้นเทรดหน้า sell นะครับ ตามที่ย้ำไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครดัก buy ตามที่แจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าดัก buy ก็คงโดน stop loss ออกมานะครับ ก็มี stop loss ลบ 10 ดอลลาร์ครับ ก็ถือว่าก็ออกมาก็จำกัดความเสี่ยงแค่นั้นครับ เพราะว่าราคาทองคำหลังจากที่ทดสอบแนวรับก็ไม่ rebound เลย เป็นการ rebound ในกรอบเล็กๆ แล้วก็ลงต่อครับ ไม่มีการ rebound ถึงแนวรับที่เราคาดไว้ว่าจะถึง 1929 หรือ 1932 นะครับ ก็ไม่มีการ rebound ขึ้นมาได้ไกลสักเท่าไหร่ ดังนั้นอาทิตย์นี้นะครับ สิ่งที่เราดูก็คือว่าดูว่าราคาทองคำจะมีการ rebound กลับมาใช้แนวต้านไหน ซึ่งแนวต้านเดียวที่เราจะมองเห็นตอนนี้ก็คือ trend line เป็นแนวต้าน trend line เส้นนี้ หรือ 1932 ถ้ามีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ก็เป็นจังหวะที่เข้า sell แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าราคาทองคำจะ rebound ในกรอบเล็กๆนะครับ ถ้ามีการ rebound ในกรอบแคบๆ กรอบเล็กๆ แบบที่เราเห็นนี้นะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าภาพตอนนี้ก็คือเป็นการปรับฐานที่เราก็มองว่าถ้ามีการแรลลี่ก็อาจจะปล่อยแรลลี่ไปจนถึงแนวรับ 1860 หรือ 1807 ไปเลยครับ ก็ถ้ามีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ก็ค่อยหาจังหวะที่เข้า sell ภาพรวมเราก็ยังมองว่าราคาทองคำก็ได้หลุด Channel เส้นนี้ครับ เป็น Trend Line Channel หลักที่เราใช้เทรดในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการสร้างรูปแบบเป็นการหลุด Trend Line แล้วก็สร้างรูปแบบของราคาในแนวโน้มขาลงครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือก็เน้นเทรดในฝั่งของหน้า sell นะครับ ภาพรวมของราคาทองคำในกราฟ Day ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากดูกราฟ Day ให้เรามาดูกราฟ 4 ชั่วโมงครับ กราฟ 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคาทองคำหลังจากที่หลุด 1932 ลงมานะครับ จุดนี้มีการ rebound ขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็เป็นการทดสอบครั้งเดียวหลังจากที่หลุด1ครั้ง แล้วก็ rebound กลับไปอีก 1 ครั้งครับ ก็มีจังหวะให้ sell แค่จังหวะเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็เป็นการสวิงในกรอบแคบๆ ไม่ถึง 10 ดอลลาร์นะครับ ลงมาที่ 1909 แล้วก็ rebound กลับไป 1920 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสวิงที่แคบมาก แล้วก็ลงมาทดสอบที่แนวรับ 1909 1902 ตรงโซนนี้ครับ หลังจากนั้นก็หลุด 1902 แล้วก็ rebound กลับมาที่เส้นแนวต้าน 1902 ก่อนที่จะลงต่อแล้วก็หลุด 1893 นะครับ ถือว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามีการทดสอบแนวรับถึง 3 เส้นนะครับ 1909 1902 และ 1893 หลุดทุกแนวรับนะครับ ดังนั้นจังหวะที่เราใช้เทรดนะครับ ถ้าไม่ได้ sell ตาม ซึ่งก็ถ้า sell ตามก็ถือว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในโซนแนวรับทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวยังอยู่ในโซนแนวรับทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นการที่เราจะกำหนดกลยุทธ์การเทรดของเราสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ก็รอดูนะครับว่าราคาทองคำจะ rebound กลับมาใช้เส้นไหนนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งโซน 1902 หรือ 1909 นะครับ ถ้า rebound กลับมาไม่ถึงเส้นเหล่านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรสำหรับอาทิตย์หน้ากลยุทธ์การเทรดก็ยังเน้นหน้า sell นะครับ เน้นหน้า sell แต่ที่ดีที่สุดก็คือควรรอให้ราคา rebound กลับขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แนวต้านก็ดู 1909 หรือ trend line เส้นนี้นะครับ ถามว่าแล้วถ้ามีการแรลลี่กลับขึ้นมาหรือการตีสวนกลับขึ้นมาแรงๆ เราดูจุดไหนเป็นจุดสำคัญที่เราจะหยุด sell เราจะไม่ sell แล้ว จากภาพที่เห็นก็คือก็เป็นจุดเดิมครับ เส้น 1932 เส้นนี้ครับ ก็ยังใช้เส้นนี้เป็นแนวต้านสำคัญเส้นเดิมนะครับ ถ้ามีการขึ้นมาถ้าไม่ผ่าน 1932 ครับ ก็ sell ได้ แต่ถ้าสามารถเบรกขึ้นมาเหนือ 1932 ได้นะครับ มีการย่อก็พิจารณาที่เข้า buy นะครับ ก็ปรับหน้าเทรดจากหน้า sell มาเป็นหน้า buy อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เท่าที่เทรดอยู่ใต้ 1932 1940 นี้เรายังมองว่าทองคำก็ยังลงต่อนะครับ เทรดตามแนวโน้มหลักก็คือเป็นการเทรดในแนวโน้มขาลงครับ เด้งขึ้นมาก็ใส่ sell แล้วก็ย่อลงมาที่แนวรับก็ปิดทำกำไรครับ ประมาณนี้ครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็จะมีตัวเลข Flash PMI นะครับออกมาในวันพุธช่วงเวลา 2 ทุ่ม 45 ครับ วันจันทร์ก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไร วันอังคารก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรนะครับ ก็รอดูทีเดียวก็คือวันพุธเวลา 2 ทุ่ม 45 เลยสำหรับวันพฤหัสก็ช่วงเวลาทุ่มครึ่งครับ ก็เป็นตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับประจำสัปดาห์ครับ ช่วงเวลาทุ่มครึ่งในวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ก็จะมีเรื่องของการประชุม Jackson Hole Symposium นะครับ เป็นการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองเรื่องของเศรษฐกิจก็อาจจะมีความผันผวนจาก statement หรือจากคำกล่าวใดๆของ Influencer หรือ Banker ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น แล้ววันศุกร์นะครับในช่วง 3 ทุ่มจะมีตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่ออกมาในช่วงเวลา 3 ทุ่มแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งก็จะมีการกล่าวคำกล่าวของเจอโรม พาวเวลนะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับมุมมองของเฟดต่อการปรับนโยบายทางเศรษฐกิจเพื่อสอดรับกับเศรษฐกิจใน เรื่องของเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาประจวบกับการประชุม Jackson Hole Symposium นะครับก็ประชุมตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องมาวันศุกร์อาจจะมี statement ที่สร้างผลกระทบหรือความอ่อนไหวต่อราคาทองคำนะครับ ให้ดูไว้นะครับอาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำในเวลาดังกล่าวนะครับ ทบทวนกลยุทธ์การเทรดครับสำหรับอาทิตย์หน้า ก็หลังจากที่เราเห็นว่าทองคำได้หลุดแนวรับไม่ว่าจะเป็น 1932 ลงมานะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เทรดใต้เส้นนี้ตลอดแล้วมีการ rebound ถือว่าเป็น rebound สั้นมากนะครับ ไม่ถึงแม้กระทั่งแนวต้านที่เป็น trend line นี้นะครับ ถ้าไม่มีจังหวะเข้า sell นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ต้อง sell ก็นั่งรอดูอยู่เฉยๆก็ได้ครับ แนวต้านสำหรับอาทิตย์หน้าก็เป็นไปได้ทั้งแนวต้าน 1902 1909 หรือ 1920 นะครับ ดูว่าตลาดจะ rebound ขึ้นกลับมาใช้แนวต้านเส้นไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือดูอย่าให้ราคากลับมายืนเหนือ 1932 นะครับ ถ้าสามารถที่ rebound กลับขึ้นมาแล้วทะลุ 1932 ได้ ก็พิจารณาการปรับหน้าเทรดจากหน้า sell มาเป็นหน้า buy นะครับตราบเท่าที่ราคายังเทรดต่ำกว่า 1932 เรายังเทรดโดยการเน้นหน้า sell นะครับ เด้งขึ้นมาก็ใส่ sell นะครับ ย่อลงไป ตามแนวรับก่อนหน้านะครับ ก็สามารถที่ปิดทำกำไรได้นะครับสำหรับกลยุทธ์การเทรดของเราอาทิตย์หน้าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ